จริงเหรอ ขอบคุณนะคะหัวใจ กดเสื้อด้วยนะ ขอบคุณต้มยำครับ Keep things simple นี่ฉันสั่งอะไรมาเนี่ย นี่มิลิไม่ได้สั่งอันนี้ของน้องชินแน่เลย เพราะหลินไม่เป็นคนไม่สั่งโฟมล้างหน้าอยู่แล้ว คนสวยสวัสดีค่ะ ตอนใส่แว่นน่ารัก คือต้องไปตัดแว่นใหม่แล้ว แว่นมันหลวมแล้ว แว่นมันไม่ได้ดัดมา3 ปีแล้ว ยังไม่ได้มีเวลาไปตัดใหม่เลย เสียใจกดน้ำพริกไม่ทันเอา งั้นกดเสื้อแทนเร็ว ชำระเงินด้วยนะคะ ใช่ ต้องห้ามกรรไกรเข้าเฟรม ไปจิ้มลายมาบอกไม่ได้จ้า บอกไม่ได้จ้า โอ้อุปกรณ์น้องแมวมาแล้ว เอาอันนี้ก่อน ปึ้งให้ดูหน่อยค่ะพี่หลิน คนเราไม่จำเป็นต้องปึ้งตลอดเวลานะ เพราะว่าหน้าตอนนี้ก็ไม่ได้ปึ้ง แล้วก็หน้าค่อนข้างตึงนะคะ ปึ้งไม่ได้ อยากดูปึ้งไปกดไลค์คลิปปึ้ง ปึ้งเหมือนกัน เพราะว่าคนเดียวกันทำ สวัสดีค่ะ แล้วหลินก็ Oh my god, this thing is so cute. ตาก็เดิมๆครับ อุปกรณ์ที่สาวจีนท่านหนึ่งต้องมีนะคะ Hi, Pauline, how's your day? A little bit tired. As I did so many things. You know, with all my clingy stuff. Apparently. Apparently. สวัสดีครับ กดตะกร้ากันด้วยนะ กดซื้อน้ำพริก น้ำพริกมี4รสนะ มีหนังไก่กรอบก็คือจะเป็นแบบไม่เผ็ดเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาสลิดเผ็ดน้อยเผ็ดมาก แล้วก็ต้มยำนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ตะกร้าหนึ่งนะคะ จะเป็นตะกร้า เสื้อหลินเองค่ะ มาปักตะกร้าอันนี้บ้าง พี่หลินหนู add พี่ไปในเฟซรับหนูหน่อยนะคะ หนูกลัวพี่หนูกลัวหนู เอ้ยหนูพี่กลัวหนูรับพี่ไม่ได้มากกว่าค่ะ วันๆพี่แชร์แต่อะไรแบบ แรง และไร้สาระค่ะ คือ เป็น friend กันพี่ว่าหนูจะ ไม่รู้สึกดีมากขึ้นนะคะ เนาะ มีป๊อปคอร์นไหมคะ ไม่ได้ขายป๊อปคอร์นค่ะ ไม่ได้ขายป๊อปคอร์นนะคะ ขาย น้ำพริกค่ะ ชอบคนแรงๆครับ อ๋อ งั้นไปชอบคนอื่นเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นคนแบบ ชอบเข้าวัดค่ะ ไม่ได้แรงขนาดนั้น แค่หน้าแรง เสื้อลดราคาจาก599เหลือ554อุ้ยดีดีราคาดีกดซื้อเสื้อก่อน งั้นกลับไปปักเสื้อก่อน ปักเสื้อใหม่ ปักเสื้อใหม่ ขายเสื้อต่อ ขายเสื้อใหม่ ชอบพี่หลินได้ไหมคะ ชอบได้ค่ะ คนเรามีสิทธิ์ชอบใครก็ได้โดยไม่ต้องขอนะคะ โดยไม่ต้องขอ น่าเจ็บมากไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ แต่ว่ามันแค่ตึง ทุกคนน่าจะพอเดาได้นะคะว่า หลินชอบอะไร ถ้าปล่อยผมจะติดได้เยอะกว่านี้ จีบพี่หลินได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เคยบอกไปแล้วเนาะ ถ้าถามประโยคนี้ขึ้นมาพี่ปัดตกเลยนะคะ จีบได้ไหมปัดตกเลยนะ กดซื้อเสื้อกันยังคะ แม่นคนอีสานบ่แม่นจ้า คนเหนือเจ้า อุ้ยอันนี้แบบ น่ารักมากอ่ะ นี่แบบเอาไว้เป็นแบบนี้ โอ้ยอันนี้น่ารักมาก น่ารักเกินปุยมุย ไม่ต้อง แล้วชอบกินทุเรียนไหมคะชอบค่ะแต่ว่าช่วงนี้กินไม่ได้ เพราะว่ากลัวเป็นโรค อาทิตย์เอฟของเยอะมาก ใช่เอามาทำงาน ของติงตอง ก็ไม่ติงตองนะ มั้ง สั่งซื้อเสื้อกันด้วยนะครับ เลยนะ29ไปไลฟ์กับแน็กค่ะ แล้วคือคำถามลินนะ คือถามพี่เต้ยว่าแบบ เอาใครก็ได้ไปเป็นเพื่อนหลินได้ไหมแบบ หลินกลัวสู้พลังพี่แน็กไม่ไหวเพราะว่าวันนั้นอ่ะก่อนที่หลินจะไปไลฟ์กับพี่แน็กอะหลินมีไปไลฟ์กับใครก่อนสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ โอ้ พี่นุ่น จะสู้ไหมล่ะ คอนเทนต์อะสั่งกิฟต์มาให้เท่าฉันสิ มาสิมา เอาดิอะ เริ่มเลยคนนี้สั่งเลยค่ะคุณแม่ วันนี้ฉันผ่านคลินิกเธอสาขาไหนมี2สาขาพูดให้ดี ใช่มีไลฟ์กับจ๊าบก่อนเวอร์ โอ้ยอันนี้คือเซตกันต้องเอาใส่ กิฟต์นักขนาดเจ้า ก็สั่งมาเยอะ <laughs> ชอบ นี่ชอบ นี่ชอบอะไรสีสีอ่ะ น่ารักแท้ๆจ้า พูดใต้ให้ฟังหน่อยบอกว่าเป็นคนเหนือค่ะ โอ้ยกล่องใส่อ c เซสซอรี่มันใส่ไม่พอโอ้ยไม่ก็ตุ้มหูนี้น่ารักมากแบบ โคตรอ่ะ คือใช่ก็คือมีบอสไปเป็นเพื่อนแต่ว่า คือบอสก็ไม่ใช่เพื่อนเราไหม <laughs> มันคนละ feel มันไม่ได้ เรายังเรียกเขาบอสอยู่เลยนั่นหมายความว่าเขาคือเจ้านายเราเขาไม่ใช่เพื่อนเรา เรียกเป็นแบบดอกไม้ แต่ว่าเอาออกก่อน แต่งไปไลฟ์กับแน็ก ไม่วันที่ไปไลฟ์กับพี่แน็กเขามีธีมค่ะแต่ว่าเขายัง ให้เฉลยไม่ได้ว่าธีมอะไรรอลุ้นนะคะ เพราะมีคนบอกว่า ไม่ค่ะหลินรอชินกลับบ้านตอนนี้พ่ออยู่กับหลิน พ่ออยู่รอเป็นเพื่อน ถ้าชินมาพ่อก็กลับ บอกป๊าป๊าก็ได้ว่าถ้ามึงก็ไปก็ได้นะเดี๋ยวดูให้ ป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊าง่วงป๊าป๊ากลับก่อนก็ได้ หนูรอชินเอง เดี๋ยวหนูดูฮาเล่กับโดด
ง่วงได้ที่ไหนล่ะกลับไปก็ไม่ได้ก็นั่งกันนะ
ก็แล้วแต่
แล้วน้องถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้น้องเพิ่งออกจากออฟฟิศเอง มาเร็วกด เสื้อกันยัง อะไรอ่ะ พี่กัญญาอะไร พี่กัญญาเป็นไรอ่ะ บอกอยากกรีด กรีดเลยเหรอ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ I need more box. I need more box. ขอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ทุกคนหลีขอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ทุกคนหลีขอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ทุกคนหลีขอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ